แหมห่างเหินไปตั้งนานนะคะ เอาวันนี้ก็มาทำคลิปต่อดีกว่าเนอะ โอ้งวดที่แล้วนะคะ16กันยานะคะ งวดของ16กันยาเนี่ยนะเดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะอันเนี้ยเนี่ยรอบใหม่รอบใหม่22กันยาเดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะคะ22กันยา ไม่เดี๋ยวดูของเก่ามันยังอยู่ไม่ได้ ใบลอตเตอรี่เก่าเดี๋ยวดูก่อนนะ อ๋อมันออกไปแล้วนี่นะ แม่จริงๆเลย มานะคะ ก็มาดูนะคะงวดนี้นะ16กันยา2565ซื้อไป26ใบแหม จริงๆเลยทำไมมันไม่เป็น03นะคะเนี่ย อ๋อเหลือเกิน งวดนี้มันออกเลขท้ายออกใช่ดีนะรางวัลที่1มัน03แหมอันนั้นมันคืออีกอย่างหนึ่งฮะอันนั้นมันต้องเล่นทางใต้เลยฮะมันไม่ได้ทางบนเลยนะคะงั้น บนก็คือรางวัลที่1นะฮะมัน03นะคะ ส่วนอันนี้นี่092โชะ นี่ ซื้อไป11ใบ093อันนี้มันเลขตามมา3งวดแล้วนะ งวดนี้คิดว่ายังไงก็ตามจะต้องเป็นเล่นเป็นงวดที่4นะพอหลังจากนั้นนะถูกไม่ถูกมาว่ากันอีกที แต่จะไม่ต่องวด5แล้วคงไม่ไหวแล้วค่ะ4งวดในโดน11ใบนะคะคิดดูมันยอดเงินตั้งเท่าไหร่นะคะ ไอ้นี่ตามมา4งวดนะเอ้ยไม่ใช่ตามมา3งวด ในงวดที่4จะตามอีกเที่ยวนะคะแล้วก็พอละเลิกละมันหลายครั้งเกินละ นี่แล้วก็ดูนะคะงวดนี้ซื้ออะไรบ้าง เดี๋ยว โชว์ใหม่นะคะ นี่ กลับมาใหม่ กลับมาใหม่ นี่11ใบ นี่อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่092โดนไปเท่าไหร่คะนี่ โดนไป14ใบ แต่งวดนี้ค่ะ ขอซื้อเลขตามนะจ๊ะ จะซื้อเลขตามอันนี้ค่ะ มัน3งวดแล้วจะลองดูสิ การที่ซื้อ4งวดเนี่ยมันจะถูกจนได้จริงไหม เพราะเคยนะต้องตามถึง4งวดถึงจะออกเลขเดิมนะ แต่งวดนี้ค่ะเลขรางวัลที่1ของวันที่16กันยานะคะ2565มันออกรู้สึกจะเป็นเลข อะไรนะ703เนาะเดี๋ยวนี้งวดนี้เราจะซื้ออันนี้ตามค่ะ093ดูสิไอ้งวด4งวดเนี่ยมันจะถูกจริงไหม แล้วก็ว่ากันอีกทีแล้วเนี่ย กะว่าจะตามเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นนะงวดนี้ขอบอกนะว่าจะซื้อเลขนี้ค่ะ สวัสดีจ้า และเจอกันอีกนะจ๊ะ ไม่ได้ทำมาตั้งนานนะคะคลิปเพิ่งจะลงวันนี้ ตามนี่แหละจ้ะ 1 ตุลา2565 มาเจอเลขตามเดิมนะคะ อันนี้นะ Cheng Cat and Wan ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ